สวัสดีครับ ผมอาทิตย์จาก HOME PILE ครับ วันนี้เราอยู่กันที่พุทธมณฑลสายสองครับ ตอนนี้ผมกำลังเข้าไปตรวจไซต์งานนะครับ หมู่บ้านลัดดาวัลย์ที่นี่ผู้ว่าจ้างนะครับ จ้างเราให้มาตอกเสาเข็มไอไมโครไพล์ขนาด สิบแปด เซน เป็นตัวคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับจำนวน สิบเก้า ต้นด้วยกัน แต่ที่นี่นะครับมีความพิเศษก็คือต้องทำการตอกเนี่ยให้ได้ตามกำหนดระยะเวลาที่ลูกค้ากำหนดไว้นะครับ แล้วเราจะทำยังไงนั้น เดี๋ยวเราเข้าไปดูที่บ้านลูกค้ากันนะครับ แล้วเจอกันด้านในครับ ครับที่นี่ก็ใช้เสาเข็มไอไมโครไพล์จำนวน สิบเก้า ต้นนะครับ แล้วก็เอาเครื่องจักรเข้ามา สาม เครื่องเลยนะครับ เพื่อให้ทันกับเวลาที่ผู้รับเหมากำหนดไว้นะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังดีกว่าว่าด้านหลังเนี่ยตอกไปแล้วกี่ต้นนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังดีกว่า เริ่มตั้งแต่ฝั่งนู้นเลยนะครับ ที่นี่ตอกรอบตัวบ้านเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นต้นแรกนะครับที่เราทำการตอกไปต้นแรกที่นี่ได้ทั้งหมด สิบสาม ท่อนนะครับ ต้นแรก สิบสาม ท่อนเนี่ยเดี๋ยวนี้สังเกตดูนะครับ จะโผล่ขึ้นมาประมาณเมตรกว่าๆนะฮะ ทีนี้ อาจะอยู่ประมาณ สิบเก้า เมตรนะครับ เวลาตอกลงไป ทีนี้ทางผู้ว่าจ้างก็เลยว่า ไม่อยากตัดเสาเข็มนะครับ ก็เลยให้เราเช็คลัสเซนโบนะครับ โดยใช้เหล็กส่งนะครับ ทีนี้ก็เลยจะมีต้นหนึ่งนะครับ ที่ใช้ สิบสาม ท่อนนะครับ ที่เหลือก็ใช้ สิบสอง ท่อนนะครับ แล้วก็ใช้ เหล็กส่งตอกเช็คลัสเซนโบเดี๋ยวดูก่อนนะเฮีย เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ตรงนี้เป็นเสาเข็มคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ สังเกตเหล็กด้านในนะครับ จะเจาะร้อยทะลุและเชื่อมนะครับ ให้เสาเข็มอยู่ในแนวดิ่งนะครับ สามารถรับน้ำหนักได้ตามหลักวิศวกรรมนะครับ เดี๋ยวมาดูทางนี้นะครับ ทางนี้คือเสาเข็มที่เราทำการตอกไปแล้วนะครับ เป็น เสาเข็มต้นที่สองนะที่เราทำการตอกและใช้เหล็กส่งนะครับ ในการตอกก็คือส่งลงไปประมาณสักห้าสิบเซน นะครับ แล้วก็เช็คลัสเซนโบนะครับ ตรงนี้ก็ตอกเช็คลัสเซนโบได้นะครับทำคลิปวิดีโอไว้ด้วยนะครับ ครับตรงนี้ก็จะสะดวกหน่อยเนาะไม่ไม่ต้องมาตัดเสาเข็มนะครับสำหรับทางผู้รับเหมา ก็จะสะดวกตรงนี้นะครับ นี้ก็ตอกไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับ ทุกต้นก็เช็คลัสเทนโบเหมือนกันนะครับ ขยับลงไปจนถึงด้านหน้าเลยทีนี้เราลงเครื่องจักรสามเครื่องนะครับ ก็จะตอกรอบเลย ที่นี่ ด้วยความที่เป็นหมู่บ้านที่ค่อนข้างจะกว้างนะครับ แล้วก็ไม่ไม่ค่อยเป็นบ้านที่ติดกันนะครับ ก็ตรงนี้ก็ใช้เครื่องยนต์นะครับ ทั้งหมดสามเครื่องเลยนะครับ สามารถตอกได้ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเพื่อนบ้านก็ ไม่มีปัญหาด้วยครับ ก็คือใช้เครื่องยนต์ตอกมันก็จะได้เร็วกว่านะครับ ตอนนี้ทีมงานก็กำลังจะ ทำความสะอาดหัวเข็มนะครับ โดยที่ปูนที่ เลยออกมาจากเพจนะครับ ที่มีบางส่วนเลยมาจากเพจเนี่ยเราก็จะทำความสะอาดนะครับ เพื่อให้รอยเชื่อมเวลาเชื่อมเนี่ยสามารถเชื่อมได้สนิทนะครับ แล้วก็เชื่อมได้โดยรอบด้วยครับ ทุกๆท่อนเราจะทำแบบนี้นะครับทำความสะอาดก่อนก่อนที่จะเอาไปต่อเชื่อมนะครับ สำหรับลูกค้านะครับที่มีข้อสงสัยในเรื่องของแรงสั่นสะเทือนเวลาตอกเสาเข็มนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมา ไขข้อสงสัยว่าเวลาตอกเสาเข็มเนี่ยมีแรงสั่นสะเทือนไหมนะครับ ระหว่างตัวพื้นที่ทำการตอกเองกับตัวบ้านนะครับ ตัวอาคารเองนะครับ โดยใช้เครื่อง vibration meter ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวตอนที่ทีมงานตอกนะครับ ผมจะทำการวัดให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดแรงสั่นสะเทือนนะครับ โดยใช้ vibration meter ตัวนี้นะครับ เปิดแล้วก็ตั้งไปที่ มิลลิเมตรต่อวินาทีนะ อ่ะเดี๋ยวไปผมเช็คเลย นี่ กำลังทำการทำการตอกเลย แรงสั่นสะเทือนประมาณหนึ่งนะครับ หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดหก ประมาณนี้ โอเค อ่ะเดี๋ยวผมจอดที่ตัวบ้านเลยแล้ว นี่คือแรงสั่นสะเทือนที่ตัวบ้านนะครับ ไม่มีเลยนะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ เลย แรงสั่นสะเทือนไม่ได้ส่งผลกระทบต่อตัวบ้านเลยนะครับ เรียบร้อย และนี่ก็คือ บ้านลูกค้านะครับที่หมู่บ้านลัดดาวัลย์ พุทธมณฑลสายสองครับ ตอนนี้เรากำลังทำการตอกเสาเข็มไมโครไพล์ขนาด สิบแปด เซนที่เป็นตัวคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ แบบหนาขนาดมกเลย ด้วยความที่คุณลูกค้านะครับ ต้องการให้เสร็จทันตามกำหนดระยะเวลานะครับ เราก็เลยจัดเครื่องตอกมาให้ สาม เครื่องเลยนะครับ เริ่มจากทีมแรกนะครับ เป็นทีมช่างตะวันนะครับ ทีมช่างตะวันเนี่ยเข้ามาตอก ทีมแรกเลยนะครับ ทีมที่สองเป็นทีมช่างประยูนนะครับ แล้วก็ทีมที่สามจะเป็นทีมช่างโบ้นะครับ ด้วยความที่เป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างจำกัดนิดนึงนะครับ ตอกก็ชุดหนึ่งเนี่ยจะตอกได้ประมาณสองต้นนะครับ โดยทางผู้รับเหมาเนี่ยเจาะพื้นเป็นพื้นคอนกรีตนะครับ เจาะพื้นไว้ สามสิบคูณสามสิบ เซนพร้อมกับขุดตัว footing ไว้นะครับ เราก็ทำการตอกเสาเข็มตรงกึ่งกลางของตัว footing เลยนะครับ แล้วก็ที่นี่เนี่ยตอกเสาเข็มนะครับ เพื่อรับพื้นเท่านั้นนะ ตอกแค่รับพื้นนะครับ ก็เลย ทำ footing ตรงกลางอย่างเดียวนะครับ แล้วก็จะทำคาน cantilever นะครับ เพื่อยื่นไปทั้งสองฝั่งเพื่อรับน้ำหนักพื้นครับ แต่การตอกน้ำหนักพื้นที่นี่ก็คือตอกให้ถึงชั้นดินดานเลยครับ เพื่อจะได้มั่นใจว่าพื้นตัวนี้มันจะไม่ทรุดแล้วนะครับ อันนี้ก็จะอยู่ที่การสร้างแล้วนะครับ ว่าจะทำคานแบบไหน จะต้อง สร้างเพิ่มเติมยังไงนะครับ เดี๋ยวดูตอนสร้างอีกทีนะครับ เดี๋ยวเราอาจจะอัปเดตภาพ การสร้างมาให้ดูด้วยนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ ในงานเสาเข็มไมโครไพล์ในงานต่อเติมนะครับ หรือต้องการต่อเติมบ้านนะครับ ก็เข้ามาดูในเพจ Micropile HOME Pile by อาทิตย์นะครับ เรามีทั้งบริการติดตั้งเสาเข็ม และตอนนี้นะครับ มีงานบริการก่อสร้างต่อเติมด้วย โดยจะเป็นทีมของ Home Pile Home Service นะครับ เรียกได้ว่าครบจบในที่เดียวนะครับ ดูในเพจ Micropile HOME Pile by อาทิตย์นะครับ ใน Channel YouTube นะครับ Home Pile Engineering เสาเข็ม Micropile นะครับ ฝากแชร์คลิปของเราด้วยนะครับ เผื่อเพื่อนๆของคุณนะครับกำลังสนใจในงาน ก่อสร้างหรือต่อเติมนะครับ โดยใช้เสาเข็มไมโครไพล์ เพื่อนๆของคุณจะได้มีแนวทาง หรือมีไอเดียในงานสร้างหรือใช้เสาเข็มไมโครไพล์ด้วยครับ อ่าอย่าลืม กดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆของเรา แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ